อ้ายอ้าย
เจ้า
ขอถามกำเต๊อะ
ถามว่า
จางวางโจคือหยัง
อ๋อ จางวางโจเป็นอ่า เป็นการนำเสนอนะครับ เป็นช่องทางของสื่อโซเชียลนะครับ โดยผมใช้ชื่อว่าจางวางโจเนี่ยแต่นี้ความหมายของคำว่าจางวางโจเนี่ยจางวางโจคือผู้ควบคุมกรมพระตำรวจหลวงนะครับ ในสมัยโบราณ แล้วชื่อผมชื่อโจพอดี ผมก็เลยใช้คำว่าจางวางโจ มันสอดคล้องกันดีครับ ผมสะสมศาสตราวุธโบราณ ศึกษาเผยแพร่ให้ความรู้นะครับ ในเรื่องของศาสตราวุธโบราณนะครับ
อันแล้วสนิมดาบโดยจางวางโจเหรอ
ทีนี้ เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี เก่าๆที่เคยติดตามผมนะ่ะก็พอจะรู้นะครับ ส่วน เอฟ ซี ที่เพิ่งกำลังติดตามผมว่าผมทำเกี่ยวกับอะไรก็รู้ไปพร้อมกันนะครับ สนิมดาบโดยจางวางโจก็คือนำศาสตราวุธโบราณที่ผมสะสมไว้นะครับ มาถ่ายทอดเรื่องราวให้ความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลช่างเป็นศิลปะยุคสมัยนะครับ แล้วก็ผู้ใช้เป็นใครพบเจอที่ไหนนะครับ ก็จะเป็นการให้ความรู้
อันแล้วสะพายดาบ go with me ล่ะ
ทีนี้สะพายดาบ Go with me เนี่ยเป็นการอีกคอนเทนต์หนึ่งที่จะมีความหลากหลายกว่านะคือพาเพื่อนๆนะครับ โดยการพกดาบหนึ่งเล่มนะครับ ของผมนี่แหละ ไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูศาสตราวุธโบราณท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตามวัดวาอาราม หรือว่าตามสถานที่ราชการนะครับ พิพิธภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงโบราณสถานโบราณวัตถุนะอะไรที่มันดูความคลาสสิกนะครับ แล้วก็รวมไปกินไปเที่ยวโดยการสะพายดาบเล่มนี้ไปด้วยหนึ่งเล่มติดตัวไปนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคอนเทนต์ว่าสะพายดาบ Go with me นะครับ เพื่อนๆทั้งเก่าและเพื่อนๆเพิ่งกำลังติดตาม พอเข้าใจตัวตนผมแล้ว แล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับสะพายดาบ Go with me.